ดีครับ ตอนนี้ เราอยู่ในเกม Roblox อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox Sonic Mania นี่ไงครับ ทุกคนมาสิ โอ้ เกเตลูกบอล หกหมดเลย นี่ไงครับ ไปที่คลีนฮิลได้เลยนะครับ วู้ ว้าวว้าว เจ๋งสุดๆไปเลยไหมครับ น้องๆ ใครที่ชอบเกม ก็สั่งได้เลย นี่ไง โอ้ ใครที่ชอบเกมโหลดได้เลยนะครับ ใครที่ชอบเกมสั่งไปเลยนะครับ ว้าว เฮ้ย ลงลงถึงก้อนหิน ความบรรยานของด็อกเตอร์เอกแมนแล้วนะครับ ฮ่าฮ่า ฮ่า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 ฉันคือด็อกเตอร์เอกแมน เป็นไงครับด็อกเตอร์เอกแมนน่ะ โอ้ มันอยู่ในคลีนฮิลได้ไงอะครับ นายมาได้ยังไงเนี่ยเอ็กแมน โอ้ เฮ้ย มันคือแทมโบลีนเหรอ โดดเด้งหลึง มันละ มาทำอะไรที่นี่อ่ะเอ็กแมน